แต่ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ท่านผู้ชมคะ หญิงโง่คนหนึ่งเนี่ยกำลังจะได้รับการฟอกขาวว่าไม่โง่นะ เขางามนะ
มีวิสัยทัศน์นะ
งามทั้งกายและใจและวิสัยทัศน์ด้วยนะหญิงโง่คนหนึ่งคือเหมือน <laughs> สมท
สมทรงเรื่
รงมันยังไม่โง่นะ
องคำพิพากษาใช่ไหม
ใช่สมทรงไม่โง่นะสมทรงยังเป็นผู้ถูกกระทำอ่ะเนาะแต่สมทรงไม่โง่
ใช่
คุณเทพชัยหยองเอามาให้เราแล้วค่ะหลังจากเราหามาคิวเราหามาเมื่อวานนี้คุณเทพชัยหาได้ค่ะ ใช่ค่ะคุณเทพชัยหามาให้ค่ะโปสเตอร์ออกมาแล้วค่ะ37 ปีกรุงเทพธุรกิจ The Rise of ASEAN and Renewing Opportunity ค่ะ ASEAN Economic Outlook 2025 ค่ะแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเปิดวิสัยทัศน์ครั้งแรกพลิกโฉมเศรษฐกิจไทย
ผงาด
ผงาดอาเซียน แพทองธารจะพูดค่ะ พูดเวลาอะไรเขาวะ
วันที่